สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาขาวิชาคณิตศาสตร์ ของมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา กลุ่มของพวกเรานำเสนอเรื่อง สาเหตุของสงครามเย็น วิธีการปิดล้อมฝ่ายตรงข้าม และวิธีการแสวงหาพันธมิตร เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
สาเหตุของสงครามเย็นข้อที่หนึ่งคือ ความแตกต่างทางด้านอุดมการณ์ สหรัฐอเมริกายึดมั่นในอุดมการณ์ประชาธิปไตย แต่สหภาพโซเวียตยึดมั่นในอุดมการณ์คอมมิวนิสต์ แต่ละประเทศต่างคิดว่าลัทธิการเมืองของตนเองดีที่สุด และต้องการขยายลัทธิการเมืองของตนเองไปยังส่วนต่างๆของโลก สอง การขยายการดำเนินนโยบายของสหรัฐอเมริกาสกัดกั้นสหภาพโซเวียต สหรัฐอเมริกาได้ประกาศลัทธิทรูแมนเพื่อสกัดกั้นการขยายตัวของลัทธิคอมมิวนิสต์ สาระสำคัญคือ สหรัฐอเมริกาจะให้ความช่วยเหลือประเทศต่างๆ เพื่อรักษาเอกราชและอธิปไตยของชาติให้พ้นจากภัยคุกคามของคอมมิวนิสต์
สาม แผนการมาร์แชล คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด จอร์จ ซี มาร์แชล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกา ได้เสนอแนวคิดการให้ความช่วยเหลือด้านเศรษฐกิจ และเพื่อช่วยฟื้นฟูภาวะเศรษฐกิจของยุโรปให้มั่นคง และรัฐบาลสหรัฐอเมริกาได้เริ่มแผนการมาร์แชล
วิธีการปิดล้อมฝ่ายตรงข้าม สหรัฐอเมริกาได้สกัดกั้นสหภาพโซเวียต โดยสหรัฐอเมริกาได้ประกาศลัทธิทรูแมน เพื่อสกัดกั้นการขยายตัวของลัทธิคอมมิวนิสต์ ลัทธิทรูแมนจะเป็นนโยบายที่เสนอโดยประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาแฮร์รี่ เอส ทรูแมน เมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม คศ หนึ่งเก้าสี่เจ็ด โดยกล่าวว่าสหรัฐจะสนับสนุนกรีซและตุรกีโดยให้ความช่วยเหลือทางเศรษฐกิจและการทหาร เพื่อป้องกันไม่ให้ประเทศทั้งสองตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของโซเวียต ทรูแมนกล่าวว่าทฤษฎีดังกล่าวจะเป็นนโยบายของสหรัฐอเมริกาเพื่อสนับสนุนอิสรชนผู้ซึ่งกำลังต่อต้านความพยายามปราบปรามโดยชุมชุมกลุ่มชนน้อยติดอาวุธหรือโดยแรงกดดันจากภายนอก ทรูแมนให้เหตุผลว่าเนื่องจากระบบเผด็จการเปิดเสร็จเหล่านี้จะบีบบังคับอิสรชน พวกเขาจึงเป็นสัญลักษณ์ของภัยคุกคามต่อสันติภาพสากลและความมั่นคงของสหรัฐอเมริกา ทรูแมนออกแถลงการณ์ดังกล่าวท่ามกลางวิกฤตการสงครามของกรีซ เขาได้แย้งว่าหากกรีซและตุรกีไม่ได้รับความช่วยเหลือที่ต้องการโดยด่วนแล้วทั้งสองประเทศจะตกอยู่ภายใต้อำนาจระบบคอมมิวนิสต์อย่างแก้คืนไม่ได้และจะสร้างผลกระทบร้ายแรงตลอดภูมิภาค
แต่เดิมสหราชอาณาจักรเคยให้การสนับสนุนกรีกมาก่อน แต่ตอนนี้อังกฤษกลับตกอยู่ในสถานะแทบล้มละลายและถูกบังคับให้ลดการให้ความช่วยเหลือลงอย่างมาก ในเดือนกุมภาพันธ์ คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด สหราชอาณาจักรร้องขออย่างเป็นทางการต่อสหรัฐอเมริกาเพื่อแทนที่ตนในบทบาทการให้การสนับสนุน รัฐบาลกรีก นโยบายดังกล่าวได้ รับการสนับสนุนจากพรรครีพับลิกัน ซึ่งมีเสียงข้างมากในรัฐสภาสหรัฐอเมริกา และส่งจำนวนเงิน สี่ร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐไปยังภูมิภาคดังกล่าว แต่ไม่ได้ส่งกำลังทหารใดๆไป ผลกระทบจากนโยบายดังกล่าวทำให้ภัยคุกคามคอมมิวนิสต์ หมดลงไป และในคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ทั้งสองประเทศได้เข้าร่วมกับนาโต พันธมิตรทางการทหารซึ่งรับประกันการคุ้มครองทั้งสองประเทศ ลัทธิดังกล่าวต่อมาแพร่หลายอย่างไม่เป็นทางการจนกลายมาเป็นรากฐานของนโยบายสหรัฐอเมริกาในสงครามเย็น ตลอดทวีปยุโรปและทั่วโลก โดยการเปลี่ยนแปลงนโยบายต่างประเทศ ที่มี ต่อสหภาพโซเวียตจากยุคแห่งการผ่อนคลายความตึงเครียด เป็นไปตามนโยบายการจัดการการขยายตัวของโซเวียต นักประวัติศาสตร์มักถือว่าการประกาศลัทธิทรูแมนเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามเย็นครับ
ครับสำหรับหัวข้อการแสวงหาพันธมิตรเข้าร่วมนะครับ การแสวงหาพันธมิตรเข้าร่วมนั้น จอร์จ ซี มาร์แชล ได้เสนอแผนการซึ่งเรียกแผนการนี้ว่าแผนมาร์แชล Marshall Plan หรือชื่อทางการคือแผนงานฟื้นฟูยุโรป เกิดขึ้นเมื่อ ห้า มิถุนายน คริสตศักราช หนึ่งเก้าสี่เจ็ด ของนายพลจอร์จ แคลเลต มาร์แชล เป็นโครงการช่วยเหลือทางเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาแก่ยุโรปตะวันตก เพื่อป้องกันการพังทลายทางเศรษฐกิจ และเพื่อฟื้นฟูระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมรัฐชาติของยุโรปตะวันตกขึ้นมาใหม่ โดยในแผนการ มาร์แชลนี้ยุโรปได้รับมากกว่า สิบสอง พันล้านดอลลาร์ ทั้งในรูปเงินกู้และเงินช่วยเหลือ ตลอดระยะเวลาระหว่างปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าสี่แปด ถึง หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง ครับ
แผนมาร์แชลอย่างเป็นทางการ โปรแกรมช่วยยุโรปที่เรียกว่าช่วยมาร์แชล เป็นโปรแกรมช่วยสหรัฐมุ่งเป้าไปที่ยุโรป ซึ่งเปิดตัวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด หลังจากสงครามโลกครั้งที่สอง โดยสหรัฐอเมริกา เลขานุการของรัฐโปรแกรม จอร์จ มาร์แชลได้ริเริ่มขึ้นหลังจากที่มาร์แชลได้รับ เมื่อสัปดาห์ที่หก การเดินทางไปทั่วยุโรป ซึ่งเขาก็เชื่อว่าทวีปยุโรปฉีกขาดไม่สามารถอยู่รอดได้ โดยปราศจากความช่วยเหลือจากสหรัฐอเมริกา และสั่งขนาดใหญ่ โปรแกรมการช่วยเหลือสหรัฐ แผนเปิดตัวโดยมาร์แชล ในการพูดที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดในวันที่ ห้า มิถุนายน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด
กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ